السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ขอเรามาคุยมาปรึกษาหรือมาปรับทุกข์ปรับร้อนกันเรื่องพวก ยาของชาวนรกสักนิดเถอะ เรื่องยาเสพติดมันจะสร้างความเสียหายให้กับลูกหลานของเรามากมายมหาศาล บอกแล้วไงว่าพวกติดยาเสพติดโดยเฉพาะพวกที่สูบกัญชาดมทินเนอร์ พวกนี้นะมองเห็นอะไรเป็นสวรรค์ไปหมดเลยทีเดียว อาจจะแลเห็นผู้หญิงที่เดินผ่านมาทั้งๆที่อายุ70กลายเป็นเห็นเป็นอายุ17ก็มี มันเป็นภาพลวงตาลวงใจ เกิดความครึ้มขึ้นมาก็เลยลองดูก็ดีเหมือนกันเห็นเขาลองดูกัญชาลองทินเนอร์ลองเฮโรอีนเขาชักเขาชวนมานานแล้วเอ้าลองสักทีเถอะนะ คนที่ติดยาติดเฮโรอีนติดทินเนอร์ติดอะไรจะติดอะไรยาเสพติด พวกนี้น่ะพอติดยามันเคลิ้มไปแล้วแล้วก็ มันเห็นช้างเท่าหมูเลยใช่ไหม บางทีก็อาจจะเห็นหมูกลายเป็นช้างกันเลยก็ได้ เห็นพี่น้องตัวเองกลายเป็นตำรวจ เห็นทรัพย์สินของคนอื่นเป็นของตัวขึ้นมาอย่างนี้แหละ จะทำอะไรตามอารมณ์ชอบโดยไม่คิดถึงกฎหมายบ้านเมือง เรื่องสำหรับคนที่ติดยาติดยามาติดยาบ้าติดผงขาว คนอย่างนี้น่ะหาทางเลิก ตีจากมันยากเหลือแสนจะท่านพี่น้อง ถึงจะพยายามลด จะพยายามเลิก แต่ใจมันก็อยากยังหิวอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ช้าก็อดใจไม่ได้ต้องกลับไปกินกลับไปสูบกลับไปฉีดมันอีก ตัวเขาเลยกลายเป็นทาสที่ปล่อยไม่ไป การตรวจสอบในโรงเรียนบางแห่งปรากฏว่านักเรียนติดบุหรี่กันมาก นักเรียนที่ติดบุหรี่ส่วนมากเป็นนักเรียนชั้นม.1 ถึงม.5 ซึ่งบางรายก็สอดไส้กัญชาเข้าไว้ด้วย นอกนั้นก็มีหลายประเภทติดทินเนอร์ระดับอาชีวศึกษาน่ากลัวเหลือเกินบางคนติดมาก มีอาการซึมพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพ้อเจ้อตาลอย ฤทธิ์เดชของคนติดยาติดผงขาวติดยามาติดเฮโรอีนมันมีฤทธิ์เดชร้ายเหลือเกินทีเดียว แม้แต่มารดาผู้บังเกิดเกล้าของตัวเองแท้ๆ ก็ยังถูกทำร้ายร่างกายจนล้มลุกคลุกคลาน เพราะไปขัดขวางการสูบการฉีดของลูกๆบางคนภรรยาห้ามสามีขอร้องเธอเลิกสูบสักทีเธอเลิกฉีดสักทีเธอ ยามาเฮโรอีนทินเนอร์อะไรพวกนี้น่ะ พอภรรยาไปห้ามสามีก็เลยถูกทำร้ายกันมาอีก เงินทองก็ให้ก็ใช้เปลืองใช่ จนลูกเมียแทบจะไม่มีอาหารไม่มียาประทังชีวิต พอของเงินเมียไม่มีให้ก็ทำร้าย เพราะคนที่ติดยาน่ะจะไม่ชอบทำงาน หาเงินเองไม่เป็นแล้ว ชาวบ้านเพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันประคองแม่ประคองเมียเอาไปส่งโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บจากคนที่ถูกติดยาพวกนี้ทำร้าย คนที่ติดยาเนี่ยมันหมดความสำนึกไอ้ยาเสพติดนี่คือยาของชาวนรกเลยจ้ะ คนที่ติดยามันหมดความสำนึกของความเป็นมนุษย์ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย หมดความเป็นลูก หมดความเป็นสามีหมดความเป็นภรรยา ฤทธิ์ยามันทำร้ายพ่อแม่ของตัวเอง มนุษย์กลายเป็นสัตว์ไปได้ง่ายๆแล้วคนที่ติดยาติดเฮโรอีน บางโรงเรียนร้านค้าที่อยู่ติดกับโรงเรียนนั่นแหละขายยาเสพติดทุกชนิดให้แก่นักเรียนด้วย คนที่ติดทินเนอร์รายหนึ่งน่ะนอนตายในบ้านนะ ศพนอนตะแคงอยู่ในห้อง มีขวดทินเนอร์วางอยู่ใกล้ๆส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั้งห้องเลยทีเดียว เขาติดทินเนอร์ ติดอย่างมากติดอย่างหนัก บางครั้งก็ถึงกับต้องผสมน้ำดื่มนะไม่ใช่ดมอย่างเดียวผสมน้ำดื่มเรียกว่าทั้งดมทั้งดื่มกันทีเดียวแหละ เพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องตักเตือนยังไงก็ไม่เชื่อ เขาเคยบอกว่าถ้าไม่ได้ดมมันจะไม่มีแรงทำงาน นี่แหละฤทธิ์เดชมหากาฬของทินเนอร์แหละ เมื่อสูดเมื่อดมเข้าไปมากๆก็จะไปกดระบบประสาท สั่งสมเอาไว้มากๆเข้าก็จะสำแดงเดชเข้าไปบีบหัวใจไม่ให้ทำงาน ถึงกับหัวใจวายตายเอาง่ายๆนะ พิษสงของทินเนอร์น่ะจะรุนแรงยิ่งกว่าผงขาวยามาอีก เฮโรอีนผงขาวมันจะค่อยๆตายไปทีละน้อย แต่เจ้าทินเนอร์นี่นะมันปุบปับหัวใจหยุดไปเลยทีเดียว ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ร่างกายของคนที่ติดยาติดผงขาวติดเฮโรอีนติดทินเนอร์ติดกัญชาเนี่ย มันจะค่อยๆผ่อยผอมจนเหลือแต่กระดูก มองเห็นซี่โครงของตัวเองเลยว่ามีกี่ซี่มองอย่างถนัดถนัดเลย พวกนี้มักจะไปนอนหายใจรวยรินตัวสั่นระริกเจ ริมฝีปากแห้งผากตาปรือ นอนอ้าปากประงับประงับประงับยังไม่รู้ตัว นานๆก็ชักกระตุกสักทีเป็นระยะระยะ มีเสียงหายใจติดขัดออกมาจากลำคอนอนไม่มีหลับสนิทแล้ว คนติดยาเสพติดมันจะค่อยๆหมดเรี่ยวหมดแรงทำงานไม่ไหว พอติดยามากๆเข้าก็เลยทำงานไม่ได้ทำงานไม่ไหวเลยเงินทองก็ไม่มีแล้ว แล้วมักจะถูกไล่ออกจากงานทั้งนั้นแหละ ไม่มีนายจ้างคนไหนเขาเอาคนที่ยามาทำงานเขาหรอกมันอาจจะทำให้งานการเขาเสีย ดีไม่ดีจุดบุหรี่ จุดบุหรี่สูบกัญชาใบบ้านใบโรงงานเขาสิ คนที่ติดยาน่ะต้องใช้เงินมากจ้ะนะ และเงินจากการทำงานก็ไม่มี ก็ต้องหาทางหาเงินในทางที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ค่อยๆขยับไปเป็นขโมยชั้นกระจอกกระจอกก่อนเริ่มต้นก่อน ลักเล็กขโมยน้อยก่อน ต้องไปคอยฉกฉวยทรัพย์สินของคนอื่นเท่าที่จะทำได้ ไม่เลือกจะเป็นอะไรสุดแต่จะเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินทองได้ก็แล้วกัน เพื่อเอาไปซื้อยามาสูบเอามาฉีดเอามาดม พอติดยาหาเงินมาจากขโมย เข้ามาได้ พอขโมยเข้ามาได้ ถ้าได้มามากหน่อยเพราะขโมยไปหยิบฉวยเข้ามาได้มากเอามาซื้อยาเสพติดเอามาตุนเอาไว้ พวกเพื่อนๆที่ติดยาพอรู้ข่าวว่าเพื่อนๆที่ติดยาคนนี้ ได้เงินมาซื้อเฮโรอีนเอาไว้เยอะๆมียามามีกัญชามีเฮโรอีนมีทินเนอร์เยอะๆตุนเอาไว้ พวกเพื่อนๆที่ติดยามันก็จะมารุมมาขอแบ่ง ถ้าไม่ได้ก็ยื้อแย่งกันละ รุมกระทืบกันทำร้ายกันเยอะแยะไป หลายคนยาก็ติดและยังโดนกระทืบโดนทำร้ายจากเพื่อนที่ติดยาที่จะมายื้อแย่งมาขอแบ่งก็เยอะแยะทีเดียว ทำอย่างไรท่านพี่น้องเราถึงจะลดคนติดยาทำอย่างไรเราถึงจะ ปราบยาเสพติดกับเขาได้สักที มันเป็นอันตรายกับครอบครัวเหลือเกินเวลานี้ เป็นไปได้มาทำกันให้เป็นเรื่องเป็นราวกันสักทีเถอะ เราสัมมนาเรื่องยาเสพติดกันมามากมายเริ่มการปราบกันสักทีเถอะสัมมนากันมานานแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ปราบปรามไม่ได้ผลพอสมควรนั่นมันเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยของยาทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะคนขายยามีอยู่ที่ไหน ผู้คนที่ติดยาเขาก็รู้เขาไปซื้อหากันได้ทุกซอกทุกมุม แต่ทำอย่างไรเรื่องที่จะให้คนที่ปราบยาเสพติด รู้แหล่งยาแหล่งคนขายเหมือนคนที่ติดยา เรื่องนี้แก้ไขด้วยวิธีสัมมนาไม่พอเสียแล้วล่ะ บางครั้งเราก็จัดสัมมนาเรื่องยาเสพติด สัมมนาซะจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่มีเวลาออกไปทำงานปราบปรามยาเสพติดเอาแต่สัมมนาสัมมนา เราสัมมนาเรื่องยาเสพติดกันมานานหลายปีเต็มทีแล้วจนกระทั่งยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วจับได้ทีมี 20,000 เม็ดมี 30,000 เม็ด 2,000 เม็ด มันชักจะมากค่ะทุกทีแต่ก่อนนี้ จับได้มี100 เม็ด200 เม็ดเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นแล้วนะเป็นแสนยังมีเลย คนที่ติดยาเสพติดเนี่ยแล้วมาขอร้องขอการรักษาแต่ละครั้งจากโรงพยาบาล แต่ละคนต้องใช้เวลาใช้ทุนทรัพย์ในการรักษาทุ่มเทกับมันน่ะบางทีการรักษาต้องใช้เงินมากกว่าหายามาเสพซะด้วยซ้ำไป คนที่ติดยาเสพติด ไม่ว่าประเภทไหนถ้าจะเอาปัสสาวะ เอาไปตรวจ มันจะรู้ผลอย่างชะงัดทีเดียว แล้วถึงเวลาหรือยังเราจะเริ่มการรักษาที่ต้องใช้ความมานะพยายามอดทนกันอย่างที่สุดสักทีนึง เรื่องปราบเฮโรอีนปราบกัญชายามายาเสพติดต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ใช่พอจับมาได้แล้วมันก็นานๆจับได้ทีแต่มันที่ยังจับไม่ได้มันอีกเยอะไม่รู้อีกกี่สิบเท่า บางตรอกบางซอยติดยามาติดเฮโรอีนติดกันงอมแงมเลยใช่ ไม่ใช่มีแต่บ้านสองบ้านแต่เป็นสิบสิบ ผู้ใหญ่ที่ติดเฮโรอีนพอทำเนานะเพราะอีกไม่กี่วันก็ตายหมดแล้ว แต่นี่สิเด็กอายุ12 13 14 15ขวบนี่นะ ที่ริเสพเฮโรอีนกันแล้ว ติดยามากันแล้วติดทินเนอร์กันแล้วติดกัญชากันแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำกันยังไงดีเลยจะมีอายุอีกยาว เยาวชนของเราจะติดยาเฮโรอีน กันงอมแงมไปหมดนะ อนาคตของพวกเราจะเหลืออะไรนะ ไอ้ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือของใช้เครื่องใช้ของคนผู้คนในตำบลหายกันเป็นว่าเล่นเลยบ้านนั้นขโมยขึ้นบ้านนี้โดนลักขโมยไม่ใช่หายกันทุกคืนทุกวันนะแต่หายกันทุกชั่วโมงเลยทีเดียว ยาเสพติดมันมาทุกประเภทเฮโรอีนกัญชาฝิ่นสุรามอร์ฟีนทินเนอร์กาวยางยาซิกแค่นั้น อัลลอฮ์มันเยอะแยะเหลือเกินสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนขายร่ำรวยมหาศาลแต่คนติดยาหมดความเป็นคนหมดความเป็นมนุษย์กลายเป็นอาชญากรเต็มบ้านเต็มเมือง พวกยาเหล่านี้มันขายกันทั่วขนระแหงนะท่านพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาบางคนทำไร่ทำนาหาเลี้ยงชีพ เกิดไปลองยานี้เข้าตามที่เพื่อนบ้านแนะนำว่าเป็นยาขยันครั้งแรกก็แค่ลอง ต่อมาวันไหนไม่ได้ลองไม่ได้กินแล้วทำงานไม่ได้ วันแล้ววันเล่าติดยาจนทำให้ตัวเองคลุ้มคลั่ง วันไหนไม่ได้ยามากินหมดความยั้งคิดหมดเรี่ยวหมดแรงจะทำงาน เงินไปซื้อยามากับเงินผิดผลที่มาได้จากผิดผลที่ทำขึ้นมามันแทบไม่พอกันเลย เราต้องยอมรับว่าความจริง บ้านเมืองเราอุดมไปด้วยคนขายยาเสพติดนานาชนิด มนุษย์เราเพียรพยายามช่วยเหลือเกินในค้นคว้าสารต่างๆเพื่อจะนำมาทำลายสุขภาพของเพื่อนมนุษย์ คนติดยาก็มีความเต็มใจอย่างยิ่งที่จะติดยาเหล่านี้ที่เขาผลิตขึ้นมาด้วย เรื่องของยาเสพติดในบ้านเมืองเราเนี่ยมันมีอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกติดยาซะนั่นก็หมดอนาคตหมดเชื้อสายหมดวงตระกูล ยาเสพติดนานาชนิดเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพิษต่อร่างกายเป็นพิษต่อจิตใจ วันเสาร์เราก็มีสนามแข่งมาวันอาทิตย์ก็มีต้นเดือนก็มีกลางเดือนก็มีไหนจะสลากกินแบ่งสลากกินรวบหวยกอขอหวยอะไรต่ออะไรโอ้สิ่งที่มันจะมาทำให้ลูกหลานของเราเสียผู้เสียคนมันมีรอบตัวเลยทีเดียวมันล้อมไปหมดแล้ว ถ้าพ่อแม่ไม่ดูไม่ให้ความอบอุ่นไม่ให้ความใกล้ชิดกับลูกดีๆแล้วหาลูกรอดจากยานรก พวกนี้ยาก ผู้คนในบ้านเมืองเรานะถ้าไม่ติดยาเสพติดก็ไปติดไปเป็นทาสของการพนัน ล้วนแต่เป็นหนทางของความล้มเหลวล้มละลายในชีวิตทั้งนั้นเลย เวลานี้ความยากจนมันก็มาเยือนพวกเราแล้วอย่างทั่วหน้า ท่านพี่น้องดูแลลูกหลานให้เราให้ดีเถอะนะ หนุ่มสาวจำนวนไม่ใช่น้อยอยากรู้อยากเห็นอยากลอง ว่ายาเสพติดมันเป็นยังไงขอลองดูเขาคิดว่าตัวเขาเองมีกำลังใจเข้มแข็ง พอลองเสพดูแล้วจะเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกได้เขานึกอย่างนั้น แต่พอเขาเริ่มสูบลองฉีดพอลองครั้งแรก แล้วก็ลองครั้งที่สองแล้วก็ลองครั้งที่สามแล้วก็ตามมาไม่สิ้นสุด เขาเล่าว่าทุกครั้งที่ฉันลองสูบลองดูดควันมันมีความสุขจากควันที่ระเหยกระจายไปในอากาศ ฉันสูบฉันไล่ตามงับควันอย่างมีความสุข ควันจากเฮโรอีนลนไฟลอยขึ้นมาอย่างช้าๆฉันก็เอาหลอดกาแฟดูดควันไล่งับควันฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองเบาลอยสบาย พอฉันเสพมันบ่อยเข้านานเข้าในที่สุดฉันก็รู้ตัวว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันขาดมันไม่ได้เสียแล้วในชีวิตนี้ และต้องใช้มันมากเข้าทุกทีทุกทีพอลองจะเลิกพอหิวยาขึ้นมาฉันก็ทุรนทุรายทรมานหิวจนปากคอสั่นอยากจะตายไปเลยตาลายอยากจะทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองเพราะฉะนั้นการติดยาแล้วเนี่ยมันมีทางจะแก้ไขแล้วท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายดูแลลูกของเราให้เรียนศาสนาให้ละหมาดให้ถือบวชให้ไปมัสยิดเถอะเราจะหนีจากพวกนี้ได้อินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์